ครับบัวสวรรค์นะครับ ภาษา ทางพื้นบ้านอำเภอพลนาแก้วเรียกว่าบัวสวรรค์นะครับ เป็นลักษณะลำต้นคล้ายๆดอกกระเจียวคล้ายๆว่านนะครับ คล้ายๆว่านแต่มีลำต้น ที่ใบค่อนข้าง เขียวนะครับ เขียวเข้มนะครับ เขียวเข้ม แข็งแรง ก้านใบแข็งแรงนะครับ นะ ร่องตรงกลางมีสี ชมพูอมม่วงนะครับ ตรงนี้นะครับคล้ายๆกระเจียวป่านะครับ ออกดอกนะครับก้านดอกนี่แข็งแรงทีเดียวนะครับ ใหญ่นะครับ ประมาณเท่าเกือบเท่านิ้วมือนะครับ ก้านดอกใหญ่แข็งแรงนะครับ ดอกอยู่นานนะครับ ไม่ร่วงโรยง่ายนะครับ ลักษณะดอกเหมือนดอกกระเจียวนะครับ แต่สีสวยนะครับ ชมพูนะครับ นะ มีกลิ่นหอมนะครับแมลงก็ชอบมาไต่ตรง นะครับ สวยงามนะครับ นี่ครับ ดอกพอแก่ไปก็จะออกลักษณะเป็น เขียวนะครับเขียวๆเข้มๆนะครับ มีดอกสีม่วงแซมขึ้นมานะครับ เหมือนเกสรนะเป็นเกสร นะครับ ส่วนดอกข้างบนก็เป็นชมพูเหมือนดอกบัวเลยนะครับ ชาวบ้านทางนี้เรียกบัวสวรรค์นะครับ สวยงามนะครับ การ ขยายพันธุ์ก็แยกหน่อนะครับ นี่ครับ ซื้อมานะครับ มาแยกหน่อแล้วก็มาปลูกกันนะครับ ปลูกได้2-3 ปีแล้วนะครับ พอหน้าแล้งก็จะมองไม่เห็นเขานะครับ เขาก็จะ ไม่มีแตกใบแตกยอดนะครับ ก็จะเป็นหัวอยู่ใต้ดินเหมือนดอกกระเจียวทั่วไปนะครับ พอหน้าฝนปุ๊บนะครับ ก็ขึ้นมาแล้ว สวยงามทีเดียวนะครับเพื่อนดูครับ ตรงนี้ใหญ่กว่าดอกกระเจียวเยอะนะครับ มีน้ำอยู่ข้างใน นะครับ มีเกสรหล่อเลี้ยงอยู่ นะครับแมลงก็มาตอมนะครับ มาตอมมาอะไร นะสวยงามทีเดียว นะครับก้านดอกนี่แข็งแรงนะครับ ถ้าไป จัดแจกันนี่ผมว่าอยู่ได้นานมากนะครับ เพราะว่าเขาไม่ร่วงโรยง่ายนะครับ สวยก้านแข็งแรงนะครับ เสียบได้เลย นะครับ เสียบก็กระแจกันก็โฟมได้ เดี๋ยวเราคงต้องขยายพันธุ์ให้เยอะๆนะครับ เพราะมันสวยอยู่ที่ต้องขุดเอาเนี่ยครับหน่อเล็กๆนะครับ ขุดเอาหน่อเล็กๆไปขยายพันธุ์นะครับ ขยายพันธุ์ไปปลูกหลายๆที่นะครับ เพราะว่าดอกเขาสวยมากเลยดอกเขาสวยมากเลย ดอกเขาสวยมากเลยนะครับ เป็น ไม้ป่านะครับเป็นไม้ป่า ถ้าอยากให้สวยนะครับ ลองขยายพันธุ์แล้วไปปลูกในป่านะครับใครมีที่มีป่านะครับ ไม้เต็งรังอะไรต่างๆนี่ที่เป็นป่าโปร่งๆหน่อยนะครับ ให้เขาสามารถขึ้นมาแล้วก็สัมผัสแสงอาทิตย์ได้เนี่ย จะสวยงามมากๆเลยนะครับผม ดูครับ โอ้โห ลองจินตนาการดูนะครับ ถ้าเราได้นำไปเสียบในแจกันสวยๆนะครับแจกันสีขาวคอยาวๆนะจะสวยขนาดไหนนะครับ นี่ครับขนาด2ดอกก็เนี่ยนะครับ ดอกนี่บานมาหลายวันแล้วนะครับไม่มีทีท่าว่าจะเหี่ยวเลยนะครับ บัวสวรรค์นะครับชื่อ นะครับ ส่วนชื่อทางวิทยาศาสตร์นั้นต้องไปค้นดูอีกทีนะครับ ชื่อทางพื้นที่นะครับทาง ชาวบ้านเรียกกันนะครับก็ว่าเป็นบัวสวรรค์นะครับ ใบก็สวยนะครับแข็งแรงนะการใบแข็งแรง เป็นพืชตระกูลว่านที่แข็งแรงทีเดียวนะครับไม่อ่อนนะ คล้ายๆกับใบว่านชนิดหนึ่งว่านไฟว่านอะไร นี่นะครับ สวยนะครับสวยทีเดียวเลย สามารถปลูกประดับบ้านเรือนได้นะครับผมว่า สวยเลยนะครับประดับ หรือปลูกในกระถางก็น่าจะได้นะครับ ได้เลยนะดูแล้วปลูกในกระถางก็สวยประดับในบ้านนะครับก็ไม่เหี่ยวง่าย ก็ไม่เหี่ยวง่ายนะครับ ชอบตรงน้ำที่ขังอย่างนี้เห็นไหมครับผึ้งมาตอมเนี่ย ผึ้งมาตอมนะครับน้ำขังอย่างนี้ก็โอ้โหดูแล้วเป็นธรรมชาติมากเวลาฝนตกนะครับ สวยทีเดียวเลย เห็นแล้วแหม นะครับชอบชอบ นี่ครับบัวสวรรค์นะครับผมสวยจริงๆนะครับ สวยงามทีเดียว นี่ครับไปดูข้างล่างนะครับโคนต้นเขาแข็งแรงมากนะครับ ดูแล้วแข็งแรง นะนี่ก็แตกดอกต้นเล็กมาหลายต้นอยู่1 2 3 4 5 6 7ต้นรวมแล้วนะครับ สวยครับดูก้านนะใกล้ๆเลยครับ นี่ครับส่วนก้านแข็งแรงมากเลย ชูชันอยู่อย่างเงี้ยนานแล้ว น้ำขังยังไม่หักไม่อะไรนะครับต่างกับกระเจียวทั่วไป กระเจียวก็จะเตี้ยนะครับก้านก็จะสั้นแล้วก็ความแข็งแรงก็ไม่ขนาดนี้นะครับ อันนี้แข็งแรงสวยมากดูครับ ปลูกประดับร่วมกับไม้อื่นนะครับเป็นไม้อื่นเป็นสีเหลือง สีชมพูนะครับ ก็ผสมกันก็จะสวยงามทีเดียว นะครับโอเคครับขอบคุณที่รับชมรับฟังครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ บัวสวรรค์ครับ ไม้ดอกไม้ประดับสวยๆครับผม